สวัสดีครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่ง ขอมาให้ทำคลิปถอยหลังเอวอ่อนกับถอยแข็งพ่วงแม่ลูกนะครับ วันนี้ จังหวะเหมาะเจาะพอดีพื้นที่ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวจัดถอยหลังเอวอ่อนเอาแทงซ้ายแล้วกัน มันเป็นบีบบังคับนะครับ ก็คลิปนี้มันสั้นเกินนะ ผมก็เลยตัดช่วงนี้มา พูดคุยกันก่อน เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆยาวๆนะครับ ตัดช่วงนี้มาเสริม เพื่อคลิปมันจะได้เต็มสี่นาทีนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันยาวๆครับ อ่า ตอนนี้ก็มาถึงตอนคลิปเต็มยาวๆแบบไม่ได้ตัดต่อแล้วนะครับ ก็เริ่มจากการตั้งลำเลย ถอยหลังเนี่ย ไม่ว่าจะแทงแทงซ้ายแทงขวาถอยอ่อนถอยแข็งการตั้งลำเนี่ย มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ตั้งลำดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ดูดูเบาดับตั้งมาตั้งลำนะครับ ก็นี่นะครับ เอาหัวไปจ่อที่ช่องแล้วก็ดึงออกมาให้ได้มากที่สุด เหลือช่วงคืนไว้แค่ประมาณสักวาเดียวพอไว้เบี่ยงหัวนะ อ่า เริ่มเห็นไหมตั้งลำปั๊บล้อพร้อมพร้อมถอยเอวอ่อนเลยเห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องหักอะไรเยอะเลยอ่ะดูถ้ามันลายมันเข้าเราก็เลี้ยงไว้ก่อน ถ้ามันไม่ได้ก็หักเพิ่มมือจะคืน อ่า อันนี้ผมคืนหน่อยนึงละ เอ๊ยยังไม่พอยังไม่พอเอาหักเพิ่มหน่อย อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า หักเพิ่มพอเรารู้ว่ามันลายมันเริ่มได้แล้วเราก็คืนไป จังหวะเหวี่ยงตอนเนี้ยอยู่ที่การฝึกนะครับ ผมเนี่ยตรงเนี้ยต้องเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับ อ่า จังหวะเนี้ยจริงๆมันเข้าได้นะ แต่สไตล์บอดับดีเซลเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูว่าทำไมต้องโยก อ่า คือถ้าผมล็อกหางตึ้งเนี่ย มันสามารถเหวี่ยงหัวได้เลย แต่ผมจะไม่ค่อยขืนรถเยอะนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดู อ่า ขืนเข้าไปปั๊บ ดันไปดันไปล็อกตึ้งก็ได้เลย แต่ไม่ล็อก อ่า ปล่อยนิดนึง เรายืดให้มากที่สุด เห็นไหมครับ ยืดมาให้ตรงที่สุดเราค่อยค่อยเบี่ยงคืนนิดเดียว มันไม่ใช่เป็นข้อที่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้จังหวะไม่ได้อะไร มันมันรู้นะครับ มันมองเห็นเพราะว่ามุมมันเปิดกว้างแล้ว ถ้าคนถอยเป็นเขาจะรู้นะ อ่าสำหรับสไตล์ผมอ่ะไม่จำเป็นต้องทีเดียวนะ ไม่จำเป็นต้องมาดูเก่งนะครับ ถ้าถ้าทำคลิปโชว์อ่ะผมก็ถอยทีเดียวเลย ผมก็ตัดเอาทีเดียวเลยก็ได้ แต่เนี่ยอยากให้มองเห็นแบบความเป็นจริงที่ผมทำอยู่นะครับ จริงๆตรงเนี้ยมันไม่ได้ถอยยากเลยนะสำหรับคนที่เป็นแล้วอ่ะ เพราะว่าพื้นที่ตัวแม่เนี่ย มันเล่นค่อนข้างเยอะ มันมันเล่นได้เยอะพูดง่ายๆแม่ลูกเนี่ย ถ้าตัวแม่เล่นได้ยากเนี่ย เล่นอยู่ที่แคบเนี่ยจะถอยยาก ต่างกับเทรลเลอร์นะครับ ก็ คนละมุมกันเพราะว่าแม่ลูกเนี่ย ถ้าคนถอยเป็นเนี่ยจะง่ายกว่า เพราะว่ามันมีลูกเล่นเยอะ แล้วก็จังหวะช่วงตัวมันแบ่งครึ่งกันอ่าแต่เทรลเลอร์เนี่ยมันจะเป็นช่วงยาวเลย แต่มุมง่ายของเขาก็คือหัวสั้น อ่าแต่เดินหน้าก็จะรัดๆหน่อยประมาณนี้ อันนี้เดาเดาคร่าวๆนะเทรลเลอร์ก็ยังไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า เราไม่ได้ขับประจำนะครับ แต่ก็ถอยได้ขับได้แหละ แต่ก็ต้องไปเรียนรู้รถเนาะแต่สำหรับแม่ลูกสำหรับผมอะผมก็ ค่อนข้างไม่ยากเลย เพราะว่าเราเป็นคนใจเย็นแล้วก็สายตาดีอ่ะฝีมือไม่เท่าไรหรอกแต่เน้นสายตา ก็ มันต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับสำหรับ แม่ลูกเรารู้แหละว่าหักขวาไปขวาหักซ้ายไปซ้ายนะ แต่ว่าจะคล่องไม่คล่องจะแม่นไม่แม่นก็ อยู่ที่เราฝึกบ่อยๆถอยบ่อยๆคนที่เก่งๆไม่ได้ถอยนานๆก็ยังว่าแหละเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถอยแข็งไปดูอีกทีนึงว่าผมจะถอยแข็งจังหวะไหนแทงซ้ายหรือแทงขวานะครับให้ดันน้อยที่สุด ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็จัดให้แล้วนะคลิปนี้เผื่อมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ประดับดีเซลด้วยนะครับสวัสดีครับ